สวัสดีจ้า เกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพอ มื้อนี้มาชวนพี่น้องเฮาปลูกดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ฝนตกค่ะ ก็เลยออกตระเวนหาขอดอกไม้เพิ่นขอบอนสีเพิ่น ได้มาหลายอย่างจ้ะจักอีหยังแหน่ เป็นบอนบ้านๆก็มีหลายค่ะ มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มูลค่าทั้งเบิดนี่ ได้มาอยู่ที่40บาทค่ะ บางอันเพิ่นก็ให้ ซื้อๆบางอันที่เพิ่นซื้อเข้ามาเพิ่นก็แบ่งลูกให้เพิ่นก็ให้ราคาถูกๆเนาะค่ะเนาะ คุ้มค่าค่ะ น้ำใจพี่น้องบ้านเฮา ยังหลายอยู่ค่ะ คุ้มค่ามากๆเลย เด็กน้อยก็พากันฮ้ายขี้ดินม่วนค่ะ <laughs> น้องกายม่วนบ่ครับ บ่ได้2 บาทแล้ว กระถางละ2 บาท กระถางละบาท ส่วนดินผสมนี่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นจะมี ดินปลูกค่ะ ดินปลูกใบก้ามปูซื้อเพิ่นมา3 ถุง 100ที่ได้ซื้อเพราะว่าดินของเจ้าของมันเปียกค่ะ ก็สิมีแกบดำแน่แล้วก็ขุดดินเจ้าของเติมน้ำแน่แล้วก็มีขุยบักพร้าว
อยากมันปอกเอียด
ดินล้วนซุยเนาะค่ะเนาะ งาม ผสมได้งามแล้ว มาค่ะพี่น้องเฮา มาเบิ่งการปลูกไปนำกันเลยจ้า ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาเบิงเพิ่นกระจายหินใส่เนาะค่ะเนาะ ตกแต่งดอกไม้
โอ้ยคนนะ ก็ได้ นี่นะ
นี่
บ่หลาย
อยู่ข้างหลัง มื้อนี้ปลูกได้ทั้งเบิดซ้ำนี่จ้ะ เนี่ย พี่น้องเฮาว่าคุ้มค่าบ่คะในมูลค่าที่ไป ขอแบ่งขอซื้อเพิ่นมาแบ่งปันนำ มูลค่า40บาทจ้ะ
มาสานกัน
เฉพาะต้นไม้เด้อจ้ะเด้อ <laughs> แต่ว่าหินกะถุงละ50ค่ะ
ไม่ได้เลยสักบาท
ถุงละ50 2ถุง
ได้เลยสามบาทเลย โอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวทั้งเบิดจักกระถางแล้วนี่นับแล้วยังน้องดา
จ้า
นับเบิ้งนับเบิ้งลูก35กระถางค่ะ เพื่อสิแลกก็จนมืดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะแต่ฝนตก
มันมีแต่คนตก อะห้
จ้ามื้อนี้เกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพอก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำเด้อจ้า สวัสดีจ้า